นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง นางยั่วยอดรัก ตอนที่ 19 ตอนจบ และอย่าไม่ต้องสงสัย คนอย่างจักรกฤษไม่ยอมให้นางชบาลอยนวลไปได้ง่ายๆ เขา จัดการดำเนินคดีความกับชบาทันที เมื่อตำรวจมาสอบสวนอย่างเต็มที่ นางชบาก้มหน้ารับชะตากรรม แม้แต่แม่ของเขา ก็ยังติดร่างแหไปด้วย แต่ก็เพียงเล็กน้อยเพราะไม่ได้คิดร้าย ท่านก็แค่อยากจะขู่ให้ดวงกมลกลัว ไม่นานทีมเก็บหลักฐานก็พบว่าซากของแดงที่นอนตายในโกดังนั้นเพราะช่วยเธอไว้ เจ้าหมาน้อยผู้โชคร้าย กัดคนร้ายทำให้มีเศษเนื้อติดอยู่ที่เขี้ยวของมัน เป็นเหตุให้มีการตรวจ DNA ผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งที่มีแผลถูกสุนัขกัด ซึ่งเป็นลูกค้าที่มาเปิดบ้านพักของทางรีสอร์ท และต่อมาก็สารภาพอย่างจนมุมว่าทำเรื่องขึ้นมาจริงๆ และได้ติดต่อรับเงินค่าจ้างจากนางชบาจริงๆด้วย ทั้งวางแผนทั้งเผาทั้งฆ่าสุนัข หลายคดีหลายกระทง คุณตำรวจจัดให้ ส่วนตัวของจักริดนั้น บาดเจ็บพอควร และถูกกระจกบาดที่ข้อเท้า ทีแรกก็ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไร แต่หมอต้องเย็บให้ถึง3เข็ม ก็เลยต้องไปเฝ้า ทั้งแม่ทั้งภรรยา ทั้งคู่อยู่รวมกันในห้องเดียว คุณหมอก็อนุญาต คุณจิตเห็นใจลูกสะใภ้ก็คราวนี้ ดวงกมลมีแผลพุพองเพียงเล็กน้อย แต่ได้ยาดี และกำลังใจดี พอมีช่างผมมาช่วยตัดผมที่ว้าวๆแหว่งๆให้ ก็ทำให้คุณแม่สามีของเธอ มองเธอได้ดีขึ้นมาก ขอบใจเธอมากนะดวง พอมีโอกาสอยู่ด้วยกันสองคน นางจิตก็เอ่ยบอกเธอ แม้จะยังไม่กล้ามองหน้า เพราะยังรู้สึกผิดอยู่มาก แต่ก็ละอายใจด้วย ที่เอาแต่คิดร้ายต่อเธอไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ดวงกมลยิ้มรับ ดวงสัญญากับพี่จักรเอาไว้แล้วค่ะ ว่าจะรักพี่จักรและคนที่พี่จักรรัก เธอบอกยิ้มยิ้ม แม้ว่าเธอจะไม่ค่อยมั่นใจจากคนที่เคยผมยาวต้องมาตัดสั้น และเพราะผมที่ถูกไอเพลิงเผาจนหยิกไหม้ แต่เมื่อมีช่างมาตัดแต่งทรงผมให้ถึงที่ ก็ทำให้เธอมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม เธอไม่เกลียดฉันหรอกหรอ ที่ฉันทำให้เธอเสียใจตั้งหลายครั้ง ถามแล้วก็ยิ่งให้ละอายใจ แต่ดวงกมลก็เลือกที่จะตอบตามตรง โกรธสิคะ แต่ไม่อยากเกลียด มันเครียดค่ะ ไม่รู้จะเกลียดไปทำไม เธอบอกตามความรู้สึกจริงๆ คนที่เคยทั้งโกรธทั้งเกลียด ก็เลยละอายใจมากขึ้น เสียงเคาะประตูเบาๆ ทำให้พวกตนมองไปยังที่ประตู เห็นจักรกฤษเดินเข้ามา เขา <coughs> ขออภัยค่ะ เขามาพร้อมอาหารหรูๆ รสชาติอร่อยๆ หอมกรุ่นไปทั้งห้องพยาบาล เขาดูแลทั้งภรรยาและมารดาไปด้วย ด้วยความอบอุ่นและความรัก ท่านมองด้วยรอยยิ้ม ท่าทางดวงกมลยังดูเขินๆ และผมที่ถูกตัดสั้นนั้น แต่จักรกฤษก็ยังคงชื่นชมเธอ สายตาที่พวกเขาต่างมองกัน มันทำให้คนที่เคยนึกโกรธเกลียดอ่อนลง คนที่หล่อนเกลียดนักเกลียดหนา กลับเสี่ยงชีวิตมาช่วยหล่อนเอาไว้ ต่างจากหล่อนและนางชบาที่เอาแต่ ยุยง ใจคอโหดร้าย กับคนที่มีจิตใจที่ดีอย่างดวงกมล แต่จาก อยู่ๆท่านก็เอ่ยเรียกลูกชาย เขาหันมาหามารดา ครับแม่ เมื่อท่านยื่นมือมาหาเขา เขาก็รีบเดินมาท่าน แต่เพราะเจ็บแผลเลยซีดปากนิดหน่อย ท่านบีบมือของเขาเอาไว้ น้ำตารื้นด้วยความตื้นตันใจและ ละอายใจอย่างที่สุด แม่ขอโทษนะลูกที่เคยทำให้ลูกผิดใจกับหนูดวง คำพูดของท่านทำให้เขาพลือมองมารดา เหมือนเขาไม่เคยเห็นมาก่อน อย่ามองแม่อย่างนั้นสิ ท่านทำท่างอนลูกชาย และท่านก็ทำให้เขายิ้มออกมา เขาก้มลง กราบที่ตักของมารดา ผมไม่โกรธคุณแม่หรอกครับ ดวงเขาสอนผมมาดี ผมไม่โกรธ ไม่เกลียด แต่ต้องไม่ทำร้ายคนที่ผมรัก ผมเองก็ต้องขออโหสิกรรมคุณแม่ ที่เป็นลูกที่ดื้อไม่ยอมเชื่อฟัง ท่านยิ้มกับคำพูดของเขาก่อนที่ท่านจะกอดเขาไว้และเอื้อมมือมาหาดวงกมล เธอค่อยๆลงจากเตียงและจับมือของท่านไว้ก่อนจะกราบท่านที่ตักเหมือนฝากตัวหัวใจไว้ให้ท่าน หลังจากนั้นท่านก็เปิดใจรับเธอและพี่ชาย ออกเงินลงทุนจนกิจการขยับขยายใหญ่โตรุ่งเรือง ไม่คิดว่าดวงกมลและพี่ชายเป็นคนที่มีชนชั้นวรรณะต้อยต่ำกว่า ท่านรับขวัญลูกสะใภ้ด้วยงานใหญ่โตอีกครั้ง ชื่นชมจนออกนอกหน้านอกตา ไม่สนใจใครว่า บรรดาคุณหญิงคุณนายคนไหนจะมองว่าดวงกมลเป็นแค่ลูกตาสีตาสา คุณจิตเริ่มปฏิบัติธรรม เข้าวัดฟังธรรมมากยิ่งขึ้น เริ่มมีจิตใจเผื่อแผ่เมตตามากยิ่งขึ้น นั่นทำให้ทั้งดวงกมลและจักรกฤษที่คอยมองตามความเปลี่ยนไปของมารดาของเขาสบายใจมากยิ่งขึ้น แบบนี้แล้วเขาก็ไม่ต้องคอยห่วงอีกต่อไป ในเมื่อทั้งมารดาและภรรยาต่างเข้าอกเข้าใจกันและกัน ซึ่งปัจจุบันอดุลกับทรายเริ่มคบหาดูใจกัน และเริ่มขยับขยายกิจการไปใหญ่โต ส่วนเขาก็พาดวงกมลไปทำงานกับเขาด้วย เขาวางแผนมีเจ้าตัวเล็กด้วยกัน เพราะคุณจิตอยากอุ้มหลานก่อนจะแก่จนไม่มีแรงเดิน ดวงกมลยังคงเป็นลูกสะใภ้ที่ดี และเป็นภรรยาที่สมบูรณ์แบบ เธอพร้อมจะเชื่อฟังเขาและช่วยเขาแก้ปัญหาทุกเรื่องที่ทำให้เขาเครียด เธอก็พร้อมจะแก้ปัญหาไปกับเขาอยู่เคียงข้างเขา เธอไม่ได้เรียนสูง แต่เธอมักมีความใจเย็นและเป็นกำลังใจกองหนุน เมื่อมีความเข้าอกเข้าใจต่อกัน ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ อะไรๆมันก็ดีขึ้น เวลาต่อมา หลังจากเหตุไฟไหม้2 เดือน ดวงกมลก็เล่าให้เขาฟัง เรื่องที่พ่อของเธอมาเข้าฝัน และล่าสุดท่านมาบอกลาเธอ วันนั้นเธอร้องไห้ และบอกท่านว่า ท่านจะไปแล้ว แต่ท่านไปได้ไม่ไกล ท่านจะคงอยู่กับเธอต่อ และต่อมาอีกเดือนจักริดก็เริ่มไม่สบาย เขาเวียนหัวอาเจียนยามเช้า ไปตรวจที่โรงพยาบาล หมอกลับบอกว่าเขาไม่เป็นอะไร เขาแข็งแรงมาก คุณจิตชักจะสงสัย เพราะลูกชายสุดที่รัก ป่วยแค่เฉพาะตอนเช้า จึงเปลี่ยนคนตรวจ คราวนี้พอหมอตรวจดวงกมลจึงทราบว่า เธอตั้งครรภ์อ่อนๆราวๆ6 สัปดาห์ ถึงบางอ้อกันก็คราวนี้ ที่แท้จักรกฤษแพ้ท้องแทนเมีย บรรยากาศแห่งความสุขจึงเริ่มกลับมาอีกครั้ง คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ดีใจและมีความสุขกันเสียที เมื่อมีอีกชีวิตมาเติมเต็มจนครบ จักรกฤษวางแผนจะมีลูก3 คน ดวงกมลก็ไม่ว่า ขอแค่ให้เขารักเธอและคงเส้นคงวาเหมือนเดิม คุณแม่มือใหม่กลัว กลัวว่าเขาจะรักลูกมากกว่าเธอ ตามประสาคนฮอร์โมนแปรปรวน แต่ ต่อให้แปรปรวนยังไงเขาก็ยังรักเธออยู่เสมอ เธอเป็นนางเอกช่วงกลางวันแต่เป็นนางยั่วตอนกลางคืน ทำให้ชีวิตคู่ยังคงซู่ซ่าน่าหยิก เธอเก่งทุกบททุกบาท แบบนี้โทษใครไม่ได้ เธอเก่งก็เพราะเขาเทรนมาดี ผมรักคุณนะ เสียงกระซิบก่อนจะหลับทุกค่ำคืน ดวงก็รักคุณค่ะ และนี่คือเสียงที่ตอบกลับมา ในทุกค่ำคืนที่แสนจะมีความสุข อวสาน จบแล้วนะคะ นางยั่วยอดรักเนาะ เป็นตอนจบนะคะ ตอนที่ 19 นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ตอนหน้าจะเป็นตอนพิเศษเนาะ เป็นตอนพิเศษของ ทรายกับ อดุล เนาะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า เดี๋ยวเขา จะมี something wrong กันก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้คลิปของตาด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ตาฝากแวะเข้าไปในชุมชนด้วยนะคะ เนาะ แล้วก็ กราบขอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขออภัยเนาะ อย่างแรกที่ไอนะคะ อย่างที่สองคือช่วย จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ คือถ้าฟังอยู่ตลอดก็จะทราบนะคะ ว่า ตามีเงินเดือนนะคะ จากการ ช่วยเหลือของทุกคนนะคะ แต่ก็ยังขอเช่นเดิมนะคะ ฝากด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ